ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้านะคะ ที่บ้านรัตนาพร นี่พี่น้องเพิ่นมาจากวัด ได้อยู่ ได้อยู่ ได้แล้ว นั่นแหละปลอดภัยแล้ว อันรถนั้นก็ทีมงานเรา พ่อเอกรัตนะเล่า หาหมองจอด ตอนแรกถอยให้เล่านี่แหละ อังเป่าก็เลยจอด มื้อนี้ทอดกฐินพี่น้องกำลังมา ได้อยู่ โอ้จรวด คือบ่ปิดไฟเนาะรถเบาอังเป่า บรรยากาศยามเช้า หมอกหลายๆ
โอ้ยมาถึงแล้วมีรถมารถมารับอย่างดีรถไปรับก็เลยมา
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านโมโซน
ไม่มีไม่มีเดินมานั่นแหละ
ป๊าดจนว่าได้อาบน้ำ
ต้องหนีมาอาบน้ำไม่ไม่ได้อาบ
จนหนีมาอาบน้ำ
แอนไลน์ไอ้
โอ้ยตึงขา เปี้ยๆเลย พี่แองจี้ช่างแต่งหน้าเนาะ โอ้ยคือนอนถักแถพี่น้องเขาตื่นเบิดแล้ว
ผู้ใดนี่ มันนอนข้างนอนแน่เขาโมเขามาอ้ำหมดพอแห้งเลยสิมันนอนยังเลยนี่
เออ
เย่
เออนั่น
โมเขามาเต็มเพื่อนเหรอย่อ นี่ตื่นบอที่นี่
จังบอ
จัง
จังบอ
กูบ่ได้นอนคนอื่นก็บ่ได้นอนคือกัน
คนอื่นกูบ่ได้นอนคนอื่นกูบ่ได้นอน
แต่ว่าตอนนี้นะไป
หยุด
เอามาเนี่ยเว้ายังอยู่แองจี้
เอาแป้งมาท่าล่ะ
เมื่อได้นอนป่ะน่ะ
ได้นอนค่ะนุ่ยนุ่ยรักมานอน
ไปนอนแต่หกถุง
บ่หนา
กะสิบ่คือกัน
หนานี่แต่งตั้ง
แต่งแต่หมู่บ้าน
นี่ลอกอยู่
เดี๋ยว
เก่งก็หนามาล้ำอีก
ออกออกแล้วมานอน
ขูดออกนี่นะ
นุ่ยก็เลยว่าเออนุ่ยนุ่ยอาจจะได้นุ่ยนุ่ยอาจจะได้พฤติกรรมจากพ่อเลย
ก็มา
ยอมยอมหน้านุยนะ
เอา ข้าเจ้าท่านข้าเจ้าขึ้นฉากแรกนุ่ยมานอนด้วยกัน
หนานี่ตั้งแต่วันนี่แต่งพร้อมกัน
จะนอน
เป็นแหละก็นอนคือกัน
ฉากแรกให้แอดมินลุย
เป็นธรณี
นุ่ยน่าจะแต่งหน้าวันละครั้งนะพี่แองจี้
ส้มอยู่เด้อแอดมิน
เออส่งอยู่
มันยังตายให้หน่อย
แต่งหน้ามือละเทือ แล้วก็บ่เก่าบ่บ่จับบ่ยั้งเลย
เออ นี่แหละถูกต้องละ เชิญได้น้ำร้อนอยู่นี่ค่ะแม่
โอ้ยแล้วได้ตื่นอีหลี
บ่ได้จะได้ที่นี่บ่นี่
จีเดี๋ยวหนูสิเข้าไปในเมืองกันไปหามาให้ฉีด
บ้าน
เสียบ
ได้พักผ่อนแล้วล่ะบัดนี้บ่บ่บ่ค่อยมีคลิปแล้วได้พัก
อย่างน้อยๆมันก็ทุเลา แต่ก็เฮ็ดคือเก่าได้บ่เป็นหยังแม่นก็ก็เฮ็ดได้ปกติ
ไอ้ก็มือแล้วก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ผมว่าได้สามสิบกว่าคลิปว่าได้สามสิบกว่าคลิป
หนุ่ยได้ยี่สิบหนุ่ยนั่งอยู่น้ำผออยู่นี่ เออ
เอามันก็
ไปพ่อไปคนเมีย
หนุ่ยได้ยี่สิบ ไอโฟนอยู่ใส่ก่อนไอโฟนอยู่ใส่
ไม่ยังละฮะนี่ ไปแม่ไปแม่
เอาเมื่อเมื่อคืนนี้มันวางอยู่โต๊ะที่เจ้าคุยกับ
สวัสดีค่ะ
ต้องดูในกระเป๋ามันทำไมไม่มี อุ้ย ก็เลยยิบใจบอก
นางแจงหลุมมาไล่ให้เขาก่อนบัดนี้
อันใดเนาะเพิ่นคือแตกเซลเซล โอ้ว้าว มานะเอ้าแสงอยู่นี่คืองามแถมานะ
สวยมากเลยมาเห็นครั้งแรกนะ
เออเอาเอาอันใดอีก เอา
นี่ตำบักหุ่ง
ตำเลยค่ะแม่แก้มแม่แก้มมาตำบักฮู้แม่แก้ม
ตำได้เลยไหมเนี่ยมา
ตำได้
กินขึ้นมาแล้วนะ เสียใจดิ เอา
เอาเลยเจ้าภาพแขกอาบน้ำอยู่
พระฤาษีคือสันก่อนมูแต่พระฤาษี
บอกพุทธศรีสันเป็นเวลา
เอาล่องรถแล้วกินเลย ปลาร้าปลาร้าปลาร้าป่าอยู่ไหนเนี่ย เมื่อวานมี
ไปไหนอ่ะ
เอาตามตามเออเอา
ตาก ตากช่วยไปแล้ว แต่มันบ่มีมันบ่มีมันมีแต่ของมันไม่มีสา
โอ้ยเนาะ
ไหนล่ะ
ใจ
บอไปเอาอยู่
อันฤาษีเป็นยัง
แสงสวยมาก
ฤาษีผสมหวังหลังจากนั้นพระฤาษีเห็นแก้วมณีจมหลาย ก็เลยแท้อันนี้เส้นหนาอย่าขอ หลังจากนั้น
ฤาษีถือพระ
จากนั้นฤาษีและแท้ในคนคนผาดแทน
เป่าฤาษีถือถิ่ม
ก็เลยยิ้มหวาน
นี่บ่หวาน
หลังจากนั้น หลังจากนั้นพระปิ่นทองเกิดความสงสาร และ ได้จกกันแบบพันแบบพระฤาษีหนึ่งใบ
มึงว่ากูไม่
อีวัดนะแก้วมาแล้วนะวัด
แทบช็อก
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นนางแก้วก็ถือสากกับบ่อม
ใส่ละ
สามผมสาม
จากเสียอีกแล้ว บ้านกันจังสิล่ะ
แก้วไปหาสาวแม่
แล้วผู้ใดรักษา
บ่รับ
แล้วผู้ใดรักษาสาไหน
บ่รับนี่ แต่ใช้พ่อบาทเป็นบ่รับเด้อ
สีเดียวเนาะ เป็นไรก็ดีดเลย พอเป็นลีน
โอ้โห
ไม่สู้อีแก้วไม่ได้
เขาแกล้งสมตำลีลา
ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ลีลานี้
โอ้ยเด่นอยู่ทั้งเทิงกับมาเล่นทั้งลางอีกเนาะ
หนาประเทศเดี๋ยวเราต้องเข้าใจเล่าเด้
สาธุเด้อว่าก่อนเนี่ยเอาขึ้นอะไรแล้ว
หลังจากนั้นเฮ้ยหีถึกบอกพี่เขาแต่ เขาก็บ่มีหรอกใส่แบบเครื่องปรุงเขา
เอาคลิปนี้ไปสมีพี่น้องพอกันแล้วคลิปหน้า
อ้าวเขาประทับพ่อ
เอาเอาอียังเอาดีอยู่บอก
บอดีประแดกน้ำปลาผง
ก็เอาดีเนาะพี่บอก
ชูรส
อ่าเดี๋ยวไปหาอุปกรณ์มาให้นี่ก่อน
เดี๋ยวนั่นเส้นบัก